ครับผมสวัสดีครับเครื่องวันนี้นะครับก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะครับของลูกค้าอามานะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องตัดหญ้าลูกค้าบอกว่า ทิ้งไว้นานนะครับ ทิ้งไว้นานแล้วมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ เราก็พอ จะเดาได้นะครับ ถ้าเครื่องที่จอดไว้นานเนี่ย พอจะเดาได้อยู่ว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยว เครื่องนี้เมื่อกี้ผมได้ทำการ แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ล้างคาบูไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือว่า เครื่องที่จอดทิ้งไว้นานเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือว่าตัว เข็ม ลูกลอยอ่ะมันค้างนะครับ มันค้างก็คือว่ามันติดอยู่แล้วมันก็ไม่ยอม เอ่อ มันไม่ยอมถอยนะครับ มันเลยทำให้น้ำมันไม่ลงนะครับผม นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเข็มลูกลอยอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อกี้ผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็คือว่า อ่าถ้าอาการที่จอดทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเข็มลูก ลูกลอยนะครับ มันจะค้างแล้วมันก็จะสตาร์ทเออน้ำมันจะไม่ลงนะครับ มันเลยทำให้สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวผมจะถอดให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้ ผมได้แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สตาร์ทง่ายๆนะครับ ก็คือ สตาร์ทติดแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องเดินเบานิ่งอยู่นะครับเร่งได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าไอ้เข็มลูกลอยนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับ มันค้างได้ยังไงนะครับ สาเหตุที่มันค้างเนี่ยก็เพราะว่ามัน จอดทิ้งไว้นานนะครับ จอดทิ้งไว้นานแล้ว พวกน้ำมันที่มันมี ส่วนผสมของออโต้ลูปเนี่ยมันจะมีมันจะมีส่วนทำให้ อ่าเข็มมันค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดู กันเลยนะครับ วิธีแกะก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่า เราพอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นที่ลูกลอยนะครับ ที่เข็มลูกลอย เราไม่ต้องแกะคาบูก็ได้นะครับ เราแกะแค่ถ้วยมันก็พอนะครับ อันนี้ผมปิดก๊อกน้ำมันไว้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเดี๋ยวน้ำมันมันจะไหลออก เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ตัวที่เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้มัน สตาร์ทไม่ติดนะมันเป็นที่ตรงไหนนะครับ เพื่อนจะได้เอาไปแก้ได้ถูกนะครับผม สาเหตุหลักๆก็คือว่าน้ำมันไม่ยอมลงนะครับ น้ำมันไม่ลง นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ ปกติเวลาที่เราถอด ถ้วยคาบูมันจะมีต้องมีน้ำมันแบบนี้นะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาแล้วน้ำมันไม่มี นะครับไม่มีน้ำมันใน ในถ้วยคาบูนะครับก็แสดงก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า มันจะเป็นที่ ตัวเข็มนะครับ ตอนแรกๆที่เราได้ถอดออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆนะครับตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับเข็มตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเข็มลูกเร่งเอ้ยเข็มลูกลอยนะครับตัวเนี้ย เข็มลูก มองไม่เห็น <laughs> ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเข็มลูกลอยนะครับก็คือว่าเวลาที่เราจอดทิ้งไว้นานเนี่ย ลูกลอยตัวเนี้ยมันจะค้างนะครับมันจะไม่ยอมดีดลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากแก้ไขนะครับเราต้องถอด ถ้วยออกมาก่อนนะครับถอดถ้วยคาบูออกมาก่อนแล้วเราก็ ใช้มือนะครับใช้มืองัดลงมานะครับงัดลงมาให้เข็มลูกลอยมันเป็นอิสระแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับไม่ต้องล้างแล้วนะครับไม่ต้องล้างคาบู เครื่องนี้จะไม่ได้ล้างคาบูนะครับก็ เข็มลูกลอยมันค้างไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับให้มันเป็นอิสระ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม นะครับแล้วก็ประกอบถ้วยคาบูเข้าไป นะครับ อันนี้ ตอนแรกที่ผมทำก็ทำแบบนี้แหละครับ ผมก็ ถอดออกมานะครับแล้วก็ งัดตรงนี้ลงมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ สตาร์ทได้ติดนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแก้ไขเองได้เลยนะครับสำหรับกรณีที่ เราทิ้งเครื่องไว้นานนะครับ ทิ้งเครื่องไว้นานแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับน้ำมันไม่ยอมลงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับผมได้ทำมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนะครับ ว่าผมแก้ไขยังไงนะครับ แป๊บเดียวนะครับเสร็จแล้วนะครับ บางบางอาการเนี่ยเราสามารถสันสันนิษฐานได้นะครับว่า มันน่าจะเป็นที่อะไรนะครับ บางทีเราไม่ต้องล้างคาบูเลยนะครับก็แค่ งัดนะครับ แค่งัด เข็มลงมาก็ใช้ได้แล้วนะครับผม นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ เอ่อนี่นะครับแล้วก็เปิดน้ำมัน เปิดน้ำมันนะครับเราดูว่าน้ำมันมีหรือเปล่า น้ำมันพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันอีกนิดนึง เดี๋ยวแล้วผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เครื่องนี้ถือว่าสตาร์ทง่ายเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวนะครับ สตาร์ททีเดียวก็ติดแล้วนะครับ ถือว่าสตาร์ทง่ายอยู่ อันนี้ผมเปิดน้ำมันแล้วนะครับ เปิดแล้ว รอให้น้ำมันมัน ลงไปในคาบูก่อนนะครับ อันนี้น้ำมันลงคาบูนะ ลงแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดู กันอีกทีหนึ่งนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีแก้ไขเครื่องตัดหญ้าที่ทิ้งไว้นานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ